สวัสดีค่ะสำหรับ เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องทั้งใหม่และเก่านะคะ ทั้งในและนอกต่างประเทศเพื่อนบ้านนะคะเพื่อนจ๋าวันนี้พี่ใจก็จะพามาสรุปห้าลาวปังๆกันอีกวันหนึ่งนะคะเพื่อนจ๋าก่อนไปสรุปก็อย่า ต้องมีคำเตือนนะคะทำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องจ๋า มามามาพี่น้อง ใครจะมาเอาโชคเอาลาภนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคเราก็จะไปสรุปกันเลยเนาะเพื่อนๆจ๋าเราไปสรุปของลาวสตาร์กันเลยค่ะเพื่อนๆจ๋ามาดูซิว่ามันจะเข้าไหมพี่ใจบอกว่าเน้นรูดนะ ลาวสตาร์ผลที่ออกสี่ สอง สอง เจ็ด สามนะคะ สองมาวิ่งรูดเด่นสองเพื่อนๆจ๋าเข้าที่เบิ้ลวันนี้สองสองนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่า เจ็ดสาม เจ็ดสามพี่ใจไม่มีในในเด่นรวมวิ่งรูดนะคะแต่ว่าจะอยู่ในตารางนะอันนี้อยู่ในตารางนะคะเพื่อนอันนี้อันนี้เข้าชุดรวมแล้วก็วิ่งรูดเนาะ อันนี้เด่น เด่นแล้วก็บวกชุดรวมค่ะเพื่อนๆจ๋า ส่วนอันนี้ตารางนะคะ ตารางเนาะต่อไป รอบของลาวสามัคคีนะคะเพื่อนลาวสามัคคีรอบสองทุ่มนะรอบสองทุ่มครึ่งผลที่ออกสี่สองศูนย์สองสี่ พี่น้องจ๋า รอบนี้สองเด้งนะ เข้าเด่นที่สองนะคะ สองศูนย์มาเพื่อนๆเจาะให้ด้วยติ๊กสีแดงนะคะสองสี่มาไหมสองสี่มานะคะวันนี้ปังมากๆเลยนะคะ อ่าสี่สองศูนย์นะคะ นี่สี่สองศูนย์มาในตารางด้วยนะคะสี่สองศูนย์นะคะ สามตัวตารางนะคะเพื่อนๆจ๋า นะคะก็เข้าที่สองศูนย์ด้วยแล้วก็สองสี่ด้วยในชุดรวมปังมากรอบนี้ปังนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่าสองเด้งนะอันนี้รูด สองเด้ง นะคะแล้วก็จับชุดด้วยจัดชุดด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ต่อไปรอบอ่าลาว วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆจ๋าลาว วี ไอ พี ผลที่ออกสองห้าหนึ่งหนึ่งสองนะคะ สองก็มาเหมือนอีกนะคะเพื่อนวิ่งรูดสองก็สองหนึ่ง เข้าที่ตัวกลับอ้าวมีหนึ่งสองนี่ไงคะมีมีอยู่ในเด่นหนึ่งเนาะแล้วก็ห้าหนึ่งหนึ่งห้านะคะมีไหม หนึ่งห้ามีในตารางเพื่อนๆจ๋า อ่ะหนึ่งห้าสองสองห้าหนึ่งอ้าวสองห้าหนึ่งสามตัวอีกแล้ว ตารางสามตัวนะคะเพื่อนๆจ๋า ตารางสามตัวเนาะแล้วก็เข้าที่หนึ่งสองชุดรวมนะคะ อ่าโอเคแล้วก็เข้าในเด่นหนึ่งด้วยเด่นหนึ่งชุดรวมนะคะเพื่อนๆต่อไปรอบสามัคคี วี ไอ พี นะคะรอบสามทุ่มเนาะรอบสามทุ่มอันนี้อันนี้รอบใกล้ๆกันนะคะสามทุ่ม ผลที่ออกนะคะเจ็ดหนึ่งห้าเก้าเจ็ด อ่ามีไหมมีไหมคะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งห้าหนึ่งห้าในตาราง นะคะ หนึ่งหนึ่งห้าตารางนะตารางแล้วก็ อ่าเจ็ดก็อยู่ที่หลักร้อยแล้วก็มาอยู่ที่เก้าเจ็ด อ่า เก้าเจ็ดนะคะเด่นรูดนะคะ อันนี้เด่นรูดเนาะ อ่ะเพื่อนๆดูนะเด่นรูดนะคะตัวนี้ อ่ะโอเคเราก็จะไปต่อของลาวสตาร์ วี ไอ พี รอบสี่ทุ่มนะคะเพื่อนผลที่ออกสองสามห้าสามสอง อ่าในสามไม่มี มีตัวกลับ สองสามอ่ายังมีนะพี่น้องจ๋ายังมีนะ แล้วก็มาคู่นะคะ แล้วก็ สองสามห้า สองสามห้า อ่าสามตัวตารางอีกแล้วนะคะเพื่อนจ๋ารอบนี้นะสามเด้งนะ รอบนี้สามเด้งถ้ารูด อ่ะรูดนะคะเพื่อนรูดนี่คือได้สามเด้ง นี่เพราะว่ามันสามแล้วอันนี้มันมาคู่ ได้สามเด้งนะคะรอบนี้พี่ใจได้สามเด้งนะคะเพื่อนๆจ๋า โอเคก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้โชคได้ลาภด้วยเนาะยินดีกับใคร ที่เข้ามาหยิบมาจับนะคะใครที่ยังไม่เข้ามาก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็แชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะจะได้มีโชคมีลาภเหมือนกันนะคะ เราไปต่อของวันที่สิบเก้ากันเลยวันที่สิบเก้าพี่ใจให้เด่นอยู่ที่สอง สาม สี่ สามกับแปดนะคะเลขพี่น้องเลขคู่แฝดสี่กับเจ็ดนะคะพี่ใจจึงเขียนไว้แบบนี้นะคะเพื่อนจ๋า แล้วพี่ใจก็จะวางให้พี่ใจก็วางให้นะคะตัวเจาะตัวเด่นเนาะถ้าไม่ชื่นชอบที่พี่ใจวางเจาะให้ก็ อ่าไปเปรียบเทียบกับอ่าอาจารย์ท่านอื่นนะคะกับอัน แอดมินท่านอื่นอาจารย์ท่านอื่นที่ว่าเขามีตัวเด่นเด่นเผื่อจะได้ไปประกบคู่กันแล้วก็เอาไปจับคู่ก็จะได้เป็นชุดออกมาเนาะ แล้วก็ในตารางนะคะตารางนี่ก็สำคัญนะคะเพื่อนๆจะตารางนี่ชอบมานะชอบมาแล้วก็จับได้สามตัวนะคะ สำหรับอันนี้พี่ใจก็จะพูดประจำนะคะ เน้นรูดได้ตังนะเน้นรูดนะคะเด้งๆนะ จะบอกให้นะคะ ปังมากเลยสำหรับสายรูดนะคะ เพราะว่าเหมือนพี่ใจนั่นแหละพี่ใจไม่ค่อยจับคู่หรอกถ้าจับคู่มันบางทีไม่เข้า นะคะลาวสตาร์พี่ใจให้อยู่ที่ศูนย์กับสาม สามกับแปดนะตัวเดียวกันนะคะเพื่อน สามัคคีนะคะรอบลาวสามัคคีก็หกกับเจ็ดอันนี้เลขพี่น้องนะเหมือนเมื่อวานนี้มาคู่กันนะคะเพื่อน เมื่อวานนี้จะอยู่ใน ของ ฮานอยเขาจะมาคู่กันนะหกกับเก้านะคะเจ็ดกับสี่สามารถที่จะไขว้กันหรือในนี้เป็นสามตัวได้ค่ะ ลาว วี ไอ พี นะคะสามกับเจ็ดนะพี่น้องอันนี้สามนะ ถ้าเป็นถ้าเห็นแปดคือข้างบนต้องเป็นสามนะคะแล้วก็อันนี้เจ็ด เจ็ดอ่ะพี่ใจก็จะวางไว้ให้หรือเพื่อนๆจะดูตรงนี้ก็ได้หรือพี่จะวางไว้อีกทีหนึ่งก็คือสี่บางทีเข้ามาแปดสี่ สามสี่นะเพื่อนๆ อย่าลืมนะคะ บางทีพี่ใจพูดเนี่ยเขาจะชอบออกแต่ถ้าพี่ใจเขียนเป็นตัวเลขเขาจะไม่ค่อยออก แต่ถ้าพูดเพื่อนๆเข้ามาฟังแล้วก็ต้อง จำจำคำพูดที่พี่ใจพูดด้วยนะคะพี่น้องสามัคคีลาวสามัคคี วี ไอ พี ก็คือสองกับหนึ่งนะคะสำหรับลาวสตาร์ วี ไอ พี นะคะศูนย์กับเก้านะเก้ากับหกตัวเดียวกันเด้อพี่น้อง ตัวเดียวกันนะจ๊ะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เก็บอีกหนึ่งคลิปนะคะเพื่อนๆคำเตือนถ้าเพื่อนๆได้ ได้ไปรอบหนึ่งสองรอบแล้วควรหยุดนะหรือว่าแต่ถ้าใครมีทุนก็ อ่าสามารถจะต่อได้แต่สำหรับพี่ใจคือถ้าพี่ใจได้เด้งนะคะได้เด้งสองรอบแล้วพี่ใจก็จะหยุดนะคะเพราะว่างั้นเดี๋ยวมันจะหมดค่ะปัดด้วยความปรารถนาดีจากพี่ใจพารวยขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ